สวัสดีค่ะพี่แพร โปรเจกต์เยาวชนรักป่าที่หนูเตรียมข้อมูลมาเป็นเดือนๆสรุปว่าเลื่อนไม่มีกำหนดอีกแล้วค่ะ แค่รอเอกสารขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าชุมชนเองนะคะ นี่กี่รอบแล้วค่ะพี่แพร
งานมันก็แบบนี้เลยค่ะน้องเบนอย่างที่พี่บอกว่างานราชการมันค่อนข้างช้ามากเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องราชการนี่คะหนูเข้าไปคุยกับน้องๆ เรื่องลดขยะพลาสติกก็สนใจกันดี แต่พอเริ่มมีโปรเจกต์ผู้ปกครองกลับไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ หนูรู้สึก หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วค่ะ ตอนแรกที่หนูเข้าไปก็คิดว่าจะเปลี่ยนโลกสนุกสนุกเหมือนที่ เอช อาร์ บอก แต่ตอนนี้หนูหนูรู้สึกเหมือนกำลังดำน้ำอยู่ในโคลนเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะปัญหาที่ทุกคนเจองาน เอ็น จี โอ มันไม่เหมือนงานบริษัทที่เห็นยอดขายชัดเจนของเรามันต้องใช้เวลามากแถมยังจับต้องไม่ค่อยได้ด้วยค่ะพอเราไม่เห็นผลลัพธ์มันก็เลยทำให้พนักงานรู้สึกท้อค่ะ
หนูท้อมากเลยค่ะ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพ ไม่เก่งพอที่จะทำงานแบบนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หนูรู้สึกมั่นใจมากว่าจะทำได้ดี แต่ตอนนี้เหมือนโดนดูดพลังไปหมดเลยค่ะ
พี่เข้าใจน้องเบนนะคะเพราะพี่ก็เจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆพี่ก็เริ่มรู้สึกหมดไฟเหมือนกันค่ะ
เป็นอะไรกันคะเบนแพรหน้าตาดูไม่ค่อยสดใสกันเลย
พี่องุ่นคะหนูรู้สึกท้อมากเลยค่ะกับปัญหาที่เจอ เรื่องการทำงานที่ล่าช้า แล้วก็ความไม่แน่นอนของงานทำให้หนูรู้สึกเครียดจนไม่สบายใจเลยค่ะ
พี่เข้าใจนะคะเบนพี่เองก็กำลังเครียดพี่เพิ่งประชุมกับผู้บริหารมาเมื่อเช้าเองค่ะเรื่องโครงการที่ต้องเดินหน้าต่อแต่ทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยค่ะทั้งเรื่องงบประมาณที่ยังไม่ออกทั้งการติดต่อหน่วยงานภายนอกที่ล่าช้ามากๆเลยค่ะทำให้โปรเจกต์มันช้าไปหมดเลย
แถมงานเราก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลังมันคลุมเครือไปหมดเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่เองก็ไม่รู้จะจัดการยังไงพนักงานที่เข้ามาใหม่ก็ดูมีไฟดีนะคะแต่พอเจองานจริงแค่ไม่กี่เดือนก็เริ่มแผ่วบางคนก็ลาออกไปแล้วทาง เอช อาร์ เองก็ดูยังไม่มีแผนอะไรชัดเจนเลยค่ะว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาสภาพจิตใจหรือการรับมือกับความเครียดของพนักงานยังไงเลยค่ะ
แล้วเราจะมีทางออกไหมคะพี่องุ่นเราจะต้องทนกับความรู้สึกแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกันหรอคะ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเบนตอนนี้พี่เองก็ยังไม่รู้จะช่วยพวกเรายังไงดีพี่ก็เหนื่อยใจไม่แพ้พวกเราเลยค่ะก็คงต้องสู้กันไปแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะสำหรับกรณีศึกษาที่เราดูจบไปแล้วนะคะ สามารถวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามที่ หนึ่ง พฤติกรรมองค์กรที่สะท้อนถึงการขาด Growth Mindset หรือ Resilience ประกอบไปด้วย หนึ่ง พนักงานหมดไฟเร็ว เพราะเมื่อเจองานจริงไม่ตรงกับภาพที่คิดไว้ สอง พนักงานมองอุปสรรคเป็นสัญญาณของความล้มเหลว แทนที่จะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้ สาม พนักงานยึดติดกับผลลัพธ์ระยะสั้นไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ สี่ พนักงานไม่สามารถฟื้นตัวจากความไม่สมหวังได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาขาดพลังใจในการยืนหยัดและปรับตัวให้ผ่านความเหนื่อยล้าในระยะสั้น ห้า พนักงานขาดความอดทนต่อความล่าช้าของราชการหรือพันธมิตร ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผน หก พนักงานเกิดความวิตกกังวลเรื้อรัง ความไม่มั่นใจ และเกิดภาวะเบิร์นเอาท์จากการที่ไม่สามารถรับมือกับความคลุมเครือได้ เจ็ด พนักงานมีพลังในช่วงต้นของโครงการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความกระตือรือร้นลดลง ขวัญกำลังใจตก ไม่สามารถรักษาโมเมนตัมในการทำงานได้ แปด พนักงานขาดแผนพัฒนา Soft Skill ด้าน Resilience จากฝ่าย เอช อาร์
คำถามที่สอง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการ Work Flexibility หนึ่ง ระบบการทำงานขององค์กรยังไม่เปิดโอกาสให้พนักงานเลือกงานที่เหมาะสมกับจังหวะชีวิตหรือความถนัด สอง องค์กรยังไม่มีระบบที่เปิดทางเลือกให้พนักงานทำงานอื่นแทน ขณะรอโครงการหลัก จึงทำให้พนักงานรู้สึกว่าตนเองติดแหงก สาม วิธีทำงานถูกกำหนดไว้แน่นเกินไป ทำให้พนักงานไม่มีอิสระในการลองวิธีของตนเอง สี่ ไม่มีทางเลือกในการขอเวลาพักอย่างเป็นระบบ
สำหรับบทความที่หนึ่งนะคะ การปฐมนิเทศพนักงาน onboard ที่มีประสิทธิภาพ ช่วยสร้างความผูกพัน ลดอัตราการลาออก โดยเน้นการอบรม แนะนำวัฒนธรรมองค์กร ส่งเสริมความเข้าใจระบบงาน กล้าถาม กล้าลองผิดถูก สร้างความผูกพัน ความเข้าใจเป้าหมายองค์กร ปลูกฝัง Growth Mindset และ Resilience องค์ประกอบสำคัญคือ การแสดงเส้นทางการเติบโต สนับสนุนพนักงาน สื่อสารค่านิยมองค์กรอย่างชัดเจน Onboard ช่วยวางรากฐานวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่น ลดความเครียด สร้างพนักงานที่มี Growth Mindset ลด Turnover เพิ่มความผูกพันกับองค์กร
สำหรับบทความที่สองนะคะ ประเด็นหลักคือการบริหารทรัพยากรบุคคล ยุคใหม่ ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต และ Psychological Well-being ของพนักงาน โดยเฉพาะ Gen Z ซึ่งเป็นกลุ่มแรงงานหลักในอนาคต และมีความอ่อนไหวต่อปัญหาสุขภาพจิตมากกว่ารุ่นก่อน สาเหตุของปัญหาคือ ภาระงานสูง ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และสมดุลชีวิต งานที่ไม่ดีทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ผลกระทบคือ พี ดับเบิลยู บี ต่ำ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ขาดงานบ่อย หมดไฟ และอาจลาออกมากขึ้น ขณะที่ พี ดับเบิลยู บี สูง ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความคิดสร้างสรรค์ ความพึงพอใจ และความภักดีต่อองค์กร แนวทางการส่งเสริมคือสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สนับสนุนจิตใจ จัดบริการหรือกิจกรรมด้านสุขภาพจิต สนับสนุนสมดุลชีวิตและงาน สร้างวัฒนธรรมองค์กรเชิงบวก
สำหรับบทความที่ สาม นะคะ บทความนี้ศึกษาประเด็นด้านสุขภาวะของพนักงาน โดยเน้นไปที่กลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่ Gen Z ในช่วงหลังสถานการณ์โควิด เป็นกลุ่มแรงงานสำคัญที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานในยุคที่องค์กรต้องปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านเทคโนโลยี วัฒนธรรมองค์กร และสภาพแวดล้อมการทำงานแบบไฮบริด งานวิจัยชี้ให้เห็นว่า Gen Z ให้ความสำคัญอย่างมากกับสุขภาพจิต ความยืดหยุ่นในการทำงาน และความสอดคล้องระหว่างค่านิยมของตนเองกับองค์กรที่ทำงาน รวมถึงความสามารถในการทำงานได้ตรงกับความถนัด หากขาดความสอดคล้องดังกล่าวจะส่งผลให้เกิดความเครียด หมดไฟ ขาดแรงจูงใจ และนำไปสู่การลาออก หรือไม่ผูกพันกับองค์กร บทความเสนอกรอบแนวคิดที่เชื่อมโยงระหว่าง Career Initiative ซึ่งประกอบด้วยการวางแผนพัฒนาอาชีพ และการพัฒนาทักษะ เข้ากับตัวแปรกลาง และผลลัพธ์สุดท้ายคือระดับของ Well-being ของพนักงาน บทความยังเสนอเกี่ยวกับ เอช อาร์ ว่าองค์กรต้องปรับกลยุทธ์ในการสรรหา พัฒนา และดูแลพนักงาน Gen Z เน้นการสร้างความชัดเจนของบทบาทงาน ส่งเสริมความยืดหยุ่น และวางแผนสนับสนุนด้านจิตใจอย่างเป็นระบบ
สำหรับบทความที่สี่
กรณีศึกษาด้าน เอช อาร์ ในยุค Hybrid Work ค่ะ กรณีแรก Future Tech บริษัทเทคโนโลยีขนาดกลาง พนักงานส่วนใหญ่เป็น Gen Y และ Gen Z ทำงานแบบ Hybrid Work แต่เจอปัญหาพนักงานลาออกสูง โดยเฉพาะทีมซอฟต์แวร์และ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ พนักงานใหม่ขาดความอดทนรู้สึกโดดเดี่ยว แม้ เอช อาร์ จะจัด online training ด้าน Growth Mindset แต่ผลลัพธ์ไม่ดีเพราะขาด Job Design และ Feedback ที่ชัดเจน กรณีที่ สอง GreenLife Thailand องค์กร เอ็น จี โอ ด้านความยั่งยืน พนักงาน Gen Z จำนวนมากหมดไฟเร็ว เครียดจากงานคลุมเครือ และยังไม่มีระบบสนับสนุนที่เป็นระบบจาก เอช อาร์ จากงานวิจัยด้าน Job Design พบว่า สาม สิ่งสำคัญคือ Autonomy และ Trust Identity และ Feedback สม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้ช่วยลด Burnout เพิ่ม Resilience และลดการลาออกได้ ดังนั้นทั้งสององค์กรควรสร้างระบบ Mentoring และ Coaching และสื่อสารเป้าหมายงานให้ชัดเจน เพื่อสร้างความผูกพันของพนักงาน และความยั่งยืนขององค์กรค่ะ
สำหรับบทความที่ ห้า นะคะ การศึกษาเรื่องการรักษาคน Gen Z ในองค์กรเอกชน โดยพบว่าสาเหตุหลักที่คน Gen Z ลาออกเร็วคือ หนึ่ง ต้องการอิสระในการทำงาน สอง ค่าตอบแทนและสวัสดิการไม่จูงใจ สาม แนวคิดบังคับบัญชาแบบเดิม สี่ ขาดสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว แนวทางการแก้ไขคือ หนึ่ง ปรับรูปแบบการทำงานให้ยืดหยุ่น สอง ปรับค่าตอบแทนและสวัสดิการ สาม สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดรับฟังความคิดเห็น สี่ ส่งเสริมสมดุลชีวิต
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ เอช อาร์ ที่ใช้ในการพัฒนาพนักงาน Gen Z ในองค์กร เอ็น จี โอ กลยุทธ์ Green Light Resilience Gen Z ออกแบบโดยเน้นคนเป็นศูนย์กลาง เพื่อพัฒนา Gen Z ให้เป็นกำลังหลักขององค์กร เอ็น จี โอ ที่มีความยั่งยืนโดยผสมผสานทฤษฎีทางจิตวิทยา บวกกลยุทธ์การบริหาร เอช อาร์ อย่างสอดคล้อง ครอบคลุมทั้งด้านทัศนคติ สุขภาพจิต การปรับตัว และการเติบโตในอาชีพ มีระบบติดตามผลการปรับปรุงใช้ต่อเนื่องได้จริงในบริบท เอ็น จี โอ ซึ่งมีข้อจำกัดด้านทรัพยากร สุดท้าย กลยุทธ์นี้ไม่เพียงแต่ลดปัญหาการลาออกหรือ เบิร์นเอาต์ แต่ยังสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ยั่งยืน ส่งเสริมความผูกพัน และช่วยให้ GreenLife Thailand มีบุคลากรที่พร้อมเผชิญความท้าทายทางสังคมในระยะยาว